ฟิหลุดฟิหลุดเมาฟิหลุดลงลงลงเสือลงหมาแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ที่กล่อง
โปรชัยมาโปรชัยมาพิมพ์โปรชัยมาพิมพ์โปรชัยมา
ขอเลยยังไม่ดิดเมาส์เลย
ดิดมามาดิดมามาดิดมามา ดิดมามาดิดมามาดิดมามาสเต็ปมามาสเต็ปมา
เป็นฟูโรซีหรือเปล่า
กูเช็คกูเช็คกูเช็ค กูเช็คโอซีโอซีโอซี สเต็ปมาสเต็ปมาสเต็ปมาผมมาคอลเลอร์มันเป็นโล่นะค่อยๆค่อยๆค่อยๆดาบดาบดาบเขาเป็นพานะดาบเขาเป็นพานะดาบเขาเป็นพานะค่อยๆค่อยๆโอเคโอเค ตามมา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 สเต็ปมาสเต็ปมา เตรียมเป็นเกียรติที่มงกุฎนะในสาม สอง หนึ่งเอามีมามีมา โอเคโอเคสเปซสเปซสเปซที่นอสสเปซที่นอสหน่อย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 สเปซที่นอสสเปซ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 ที่อัพที่อัพที่อัพในจูอีหน่อยอีหน่อยอีหน่อยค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 ่อยนอนอีไปค่อยนอนอีไปค่อยนอนอีไปเวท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 ค่อยสเปซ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 ขอสเปซกว่านี้สเปซที่นอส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 คูดาวคูดาวมีหรือเปล่าคูดาว
ปอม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 
ห้าวิห้าวิ
นอตเวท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 ที่วับหน่อยที่วับหน่อยที่วับ
มีแล้วมีแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เตรียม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 เคาน์เตอร์ชาโลนะในในเรานะในสามสองหนึ่งในเรามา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 สวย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 คิวเลพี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 เซาเซาอีไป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 เซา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 ระวังระวังแล้วเขาเขายังมีฤทธิ์อยู่อย่าประมาทอย่าประมาทเวียดมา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 ระวังระวังคิว
สิบวินะสิบวิสิบวิสิบวิ
คิวคิวดับตัวในเราคิวตัวในเราคิวตัวในเราเวียดไปเวียดไป
ห้าวิห้าวิ
ไปมันมันจะรีบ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 
พร้อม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 
พี่หลุดอยู่ฝั่งเซาอีนะ
โอเคโอเคซ้ามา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 
ไฟไฟกลับมาไฟกลับมา
พร้อมพร้อมพร้อม
คุณคุณห่างละ
เตรียมเป็นเกตนะในสามอย่าเพิ่งโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเตรียมเป็นเกตตัวในเรานะรอยากิก้ามันหมดนะ ยาหมดนะในสามสอง
ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา
โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไล่ค่าไล่ค่าแลนแลนแลนดับเลยมันรีบมันรีบมันรีบ
ตรงนี้ยังอยู่นะมีอีกตีหนึ่งนะ
โอเคโอเคไปไปไล่ค่า
ตีตีฟิหลุดอันนี้ตีโดโรที เอ้ยโดโทริเฮียอะไรอย่างนั้นแหละ
ใครใครไม่ทันมาเอาไปไล่
โดโทริวโดโทริว
นั่นแหละโดโทริว
ผมว่าไฟไฟเพื่อนถอยก่อนดีกว่ามั้ง
ช่วยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไม่
ไป
มัน
ช่วยเพื่อน
แรงยังไงเฮีย
ตามาช่วยที่ปิงหน่อยมาช่วยที่ปิงหน่อย ตรงนั้นเป็นไงทำไมโลกันเยอะเยอะจัง
มันเยอะไงมันเล่นกันอยู่ วันช็อตวันช็อต
คำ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 ที่ปิงคำที่ปิงด่วนๆสเปซก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นสุดอย่าเพิ่งเล่นสุด
หมอบ้าหมอบ้าหมอ
กำลังไป
รอรอสเปซสเปซค่อยๆบอกก่อนค่อยๆบอกก่อนค่อยๆบอกก่อนสเต็ปมาสเต็ปมา
เอ้าไอ้เหี้ยกัดกูทำไม
ค่อยๆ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโฟกัสหน่อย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  space bar ไปก่อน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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆซ้ามาซ้ามา คัดไอ้พวกฟรีลูดลงมาดิ เห็นป่ะพวกมาร์กดาบมาร์กโลมาร์กอะไร เดี๋ยวมันรีบมันรีบกันยับเลย มันชุนรัวอยู่ข้างล่าง เตรียมเตรียมเป็นเกตที่มงกุฎนะในสามสองหนึ่งลงมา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 ไล่ค่าหน่อยมันตกมันจะตกมันตกโอเคคิวคิวมันเขาเริ่มมันสิบสองล้านสิบสองล้านสิบสองล้านเลยค่าเลยค่าเลยค่า
สิบสองล้าน
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยที่บอกกับ
มันดิ
มันดิมามันดิมามันดิมา
สเปซสเปซโฟกัสสเปซดีๆโฟกัสสเปซดีๆโฟกัสสเปซดีๆมันจะช่วยเพื่อนมันจะช่วยเพื่อนสเปซสเปซเล่นได้อยู่ระวังระวังเตรียมเดฟนะขอโฟกัสเดฟ แต่โฟกัสได้สเต็ปมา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 แล้วค่อยมีแล้วบอกมีแล้วบอกมี
ห้าวิห้าวิ
มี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 
โอเคโอเคโอเคห้าวิห้าวิสเต็ปมาสเต็ปมาสเต็ป
มามามามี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 
โอเคโอเคโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรเตรียมเตรียมเตรียม space ก่อน space ก่อน engage นะที่มงกุฎนะในสามสองหนึ่งมีมามีมา โอเคโอเคโอเคค่อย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  space space เสร็จแล้วเสร็จแล้ว space เสร็จแล้ว space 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 ก่อน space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 ที่อี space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  ที่อีค่อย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 ใจเย็นใจเย็นเวทมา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 คูดาวมีแล้วบอกคูดาวมีแล้วบอกคูดาว
ห้าวิห้าวิ
เอาเอาเอาเดียว
โอเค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 เวทเวทมาเวทนะเดี๋ยวบอสขอชงแขนข้างในนะ โอเคในสามสองหนึ่งดอกมาทำมาทำมาไม่ไม่ โอเคโอเคโอเคมันเดี๋ยวเราไม่ไปไม่ได้ space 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 วอสเปซบอสเปซบอสนอนอีทหน่อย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 ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่นอนอีทหน่อยขาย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 หน่อยนอนอีทมานอนอีทมานอนอีทไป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 ขายหน่อยขายหน่อยคิวคิวดับเบิลตัวในเราคิวดับเบิลตัวในเราช่วยโฟนหน่อยช่วยโฟนหน่อยช่วยโฟนหน่อย ช่วยโฟนหน่อยคิวดับเบิลคิวคิวดับเบิลตัวในเราคิวดับเบิลนอนอีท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 ค่อยๆ
มีแล้วนะมีแล้วนะ
มีมี
เตรียมเป็นเกียรติที่มงกุฎนะในสามสองหนึ่งดับมามีดับมามีทิโลมันทิโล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  ราคาราคาพยายามคลิกหน้ามัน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 ค่อยๆ space ก่อน space ก่อน space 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 เสาอีทหน่อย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  ค่อยๆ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 ใจเย็นก่อนก่อนโอเค reset ก่อน reset ก่อนพาเรารักษา position ให้ดีนะ reset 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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโฟกัสรอบรอบนี้แล้วโฟกัส space ดีๆนะค่อยๆนะ
ใจร้อนชิบหายเลยเหี้ย
มามา
มันลงแล้วน่ะมันลงแล้วน่ะ
มันจะสแนนะมันจะสแนนะ
ดิดมามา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  ใจเย็นขอโฟกัสหน่อยลงมารี reset position หน่อยใครมาเขียวข้างบนลงมา ผู้เช็คผู้เช็คผู้เช็คแล้ว โอ ซี ผู้เช็คแล้ว โอ ซี ระวังนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใจเย็นระวังภาพเหมือนรอบที่แล้วด้วย
แล้วขอเลยนะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นอาจจะเป็น
โฟกัส space ดีๆเน้น คิว ดับเบิลยู เน้น
เฮ้ยพระพระพี่มาร์คพระหน่อยนะไม่ต้อง
โอเคมันเดฟ
เฮ้ยพระกดหัวแล้วนะพระกดหัวแล้ว
ระวังระวังระวังโอเคโอเคค่อยๆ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 ตามตามมาตามที่เตรียมเป็นเกตนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอก่อนรอก่อนเดฟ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 เตรียมเป็นเกตห้าเสานะเสาเสาที่มงกุฎนะไปสามสองหนึ่งเอามีมามีมา
โดนใบโดนใบโดนใบ
เหี้ยโดนเดฟว่ะ
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน็อตไปน็อตไปสวยแล้วสวยแล้วน็อตเอ้ยเสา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 โทษโทษโทษ space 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 แล้วมาเสา space แล้วมาเสา space แล้วมา
ไอ้ดูพาดิพาลงพาลงมาก
พาโดนพาโดนพาโดนค่อยค่อยค่อยหันหันหันกลับไปน็อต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 ค่อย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคโอเคใครใครใครเท้าอยู่ใครเท้าอยู่ถือถือที่ดีหน่อยถือที่ดีเนี่ยค่อยๆ space space โฟกัส space ดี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  space ที่น็อต space ที่น็อตไว้ space ที่น็อตไว้ space ที่น็อต space ที่น็อต space ที่น็อตใครน็อตอีหน่อยใครน็อตอีใครน็อตอีหน่อยใครน็อตอีหน่อย
ค้างว่ะ
ค่อยๆเวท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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีแล้วนะมีแล้วนะ
กูดาว กูดาวมียังกูดาวมียังกูดาวมียัง